สวัสดีครับวันนี้เรามาจะมาแนะนำเครื่อง หั่นหนังหมูนะครับซึ่งเป็น ส่วนหนึ่งของวิชาโครงการโครงการนะครับสำหรับ งาน อุตสาหกรรมอุตสาหการนะครับ สำหรับ ส่วนประกอบของเครื่องนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ส่วนหลักๆนะครับ ชุดแรกก็จะเป็นชุดโครงนะครับ นี่ครับ เป็นโครงเป็นโครงของเครื่องนะครับ ชุดต่อมาก็จะเป็นชุดส่งกำลังครับก็จะมีมอเตอร์นะครับชุดข้อเหวี่ยงนะครับพูเล่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวขับสายพานลำเลียงนะครับ แล้วมาดูตรงนี้ครับ ส่วนนี้คือชุดสายพานลำเลียงครับ และชุดสุดท้ายนะครับคือชุดใบมีดนะครับก็จะมี ใบมีดแนวขวางนะครับ ใบมีดแนวยาวแล้วก็เป็นหวีสำหรับปลดชิ้นงานเพื่อไม่ให้ชิ้นงานเพื่อไม่ให้ วัตถุดิบของเรานะครับมันติดตามร่องของใบมีดนะครับขึ้นมานะครับ ครับ ต่อไปเป็น หลักการทำงานของเครื่องนะครับ
สวัสดีครับ ส่วนหลักการทำงานของเครื่องนะครับ จะเริ่มจากเนี่ยนะครับ จะเริ่มจากชุดมอเตอร์นะครับ มอเตอร์นะครับ ส่งกำลังมายัง พูเล่นะครับ ตัวเล็กนะครับ มายังสายพานนะครับ แล้วก็ส่งกำลังมายัง พูเล่ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ส่งต่อมายังชุดข้อเหวี่ยงนะครับ เพื่อ ส่งกำลังมายัง ชุดใบมีดด้านบนนะครับ ซึ่งจะเป็นเสาสองข้างนี้นะครับ ซึ่งส่งกำลังมายังใบมีดเพื่อตัดเฉือนชิ้นงานนะครับ ชุดใบมีดก็จะมี ใบมีดตามขวางนะครับ จะเป็นตัวข้างหลังนี้นะครับ ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ใบมีดตามยาวนะครับ ซึ่งเป็นตัวเล็กๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อตัดลงพร้อมกันนะครับ จะทำให้ วัสดุนะครับ หรือว่า เนื้อหมูของเรานะครับ หนังหมูของเรานะครับ ออกมาเป็นชิ้นแบบแบบลูกเต๋านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นหวีนะครับ หวีเพื่อปลดชิ้นงานออกจากใบมีดนะครับ เพื่อให้เพื่อไม่ให้อ่า หมูของเรานะครับ ติดกับตัวใบมีดขึ้นมานะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับ จะเป็นชุดสายพานลำเลียงนะครับ ซึ่งส่งกำลังมาจาก ข้อเหวี่ยงตัวนี้นะครับ ส่งกำลังขึ้นมายังตลับลูกปืนตัวนี้นะครับ เพื่อส่งกำลังไปอีก ไปยังชุดสายพานลำเลียงนะครับ จะเป็นชุดตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งต่อ อีกชุดนะครับ ก็จะส่งต่อมายังสเตอร์ตัวนี้นะครับ มายังโซ่แล้วก็ ส่ง มาเฟืองตัวนี้นะครับ เพื่อขับตัวชุดป้อนนะครับ ชุดป้อนของเราจะเป็นชุดนี้นะครับ จะเป็นตัวที่กด หนังหมูของเรานะครับ ให้ติดกับชุดสายพานด้านล่างนะครับ เพื่อไม่ให้ หนังหมูนะครับ ดิ้นไปมาระหว่างการทำงานของเครื่องนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่ บีบ เพื่อนำชิ้นหมูไปยัง ชุดใบมีดด้านหน้านะครับ หลักการคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตเครื่องให้ดูคร่าวๆนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวเขียวจะเป็นสวิตช์ เปิดนะครับ ตัวแดงจะเป็นปิดนะครับ ผมจะทำการทดลองเครื่องให้ดูคร่าวๆนะครับ การทำงานของเครื่องก็จะมีประมาณนี้ครับ ใบมีดก็จะทำงานอยู่ด้านนี้นะครับ ครับ หลักการคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ส่วนคลิปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ นำเครื่องนี้นะครับ ไปทดลองกับหนังหมูนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่จะใช้ในการผลิตนะครับ